คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปดูภาพนี้กันค่ะเป็นภาพของน้องช้างป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คือเราดูแล้วเนี่ยน้องอาจจะตกใจต้องมีเขินบ้างแหละ
อืม
น้องทำอะไรไปชมภาพกันค่ะ คุณพบเอกรวมทั้งคุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะน้องช้างป่าตัวนี้เดินมาหลังบ้านใครก็ไม่รู้
อุ้ย อุ้ย
ก่อนที่จะตกลงไปในบ่อเกรอะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วน้องก็คือตัวทิ่มลงไปเลยอ่ะ
โอ้
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบริเวณบ้านของร้อยตำรวจเอกกมลนนคงมั่นข้าราชการบำนาญที่มีบ้านอยู่ติดกับแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะเนี่ยภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
โอ้แต่
คือทิ้งตัวลงไปเลยอย่างนี้ดีกว่า
คือตกลงไปแบบนี้เจ็บไหมอ่ะก็กลัวน้องเจ็บเหมือนกันนะ
โอ้ เอ็นดูน้องแต่เราก็เห็นคนไม่รู้น้องเขินตัวเองหรือเปล่าเนาะ
โอ้
<laughs> คุณผู้ชมคะทีนี้เจ้าของบ้านก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุเลยไปดูซิหลุมอะไรที่ทำให้น้องช้างตัวนี้ตกลงไปนะคะนี่ที่เห็นเนี่ยค่ะเขาชี้ให้ดูนี่เป็นบ่อเกรอะนะคะที่ยังไม่ถูกปิดแต่ก็ยังมีซากปูนที่แตกอยู่บริเวณขอบบ่อค่ะเข้าใจว่าน้องช้างเขาน่าจะเหยียบตรงเนี้ยแล้วก็ร่วงลงไปนะคะหรือบางทีมันมืดไง
ครับ อืม
อาจจะยังไม่ทันมองแล้วก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีหลุมมีบ่อเกรอะตรงเนี้ยค่ะ เจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยทางนี้ช้างป่าจะเดินเข้าออกอยู่เป็นประจำเลยแต่เดินฝั่งติดแนวรั้วแต่ครั้งนี้ช้างป่าตัวนี้กลับมาเดินฝั่งที่ติดกับบ้านก็เลยเผลอตกบ่อเกรอะไปแบบนี้นะคะกลายเป็นภาพที่เราเห็นกันเจ้าของบ้านก็พูดเพิ่มเติมอีกว่าทุกๆปีก็จะมีช้างป่าลงมาที่บ้านของเขาอยู่ทุกวันบางวันก็จะมาหลายรอบเลยล่ะค่ะบางวันก็ไม่ได้มาตัวเดียวนะ
ครับ
มาเยอะสุดใน4ตัว
โอ้
ที่ผ่านมาก็จะมีเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่าเข้ามาช่วยผลักดันช้างป่าให้กลับเข้าไปในพื้นที่อุทยานตามเดิมถึงแม้ว่าที่บ้านของคุณพี่ท่านนี้จะเลี้ยงสุนัขไว้ถึง5ตัวเพื่อคอยเฝ้าดูแลเวลาช้างมาจะได้เห่าเตือน
ครับ
แต่ช้างมาเยอะขนาดนี้น้องหมาก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
น้องหมาก็หนีเหรอ
หนีเลย
อ๋อ
มาหลายตัวไม่ไหวนะคะ
น้องก็กลัวเหมือนกัน
กลัวเหมือนกันเพราะช้างตัวใหญ่ไงคะ
นะครับ เออ
นำเรื่องนี้มาฝากกันนะคะ